จะมีสี สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Quiet Place ดินแดนไร้เสียง หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องณเมืองที่เงียบสงัดไร้ซึ่งเสียงผู้คน เพราะว่าผู้คนในเมืองนี้ต่างพูดจาและทักทายกันด้วยภาษามือ นั่นก็เหตุเพราะว่าการที่เอ่ยปากออกมาแล้วจะเกิดอันตรายต่อตัว ซึ่งในกลุ่มชนนั้นก็ได้มีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า สมาชิก คนแรกคุณแม่เอเวอรี่ ที่กำลังหายาแก้ปวดให้กับลูกชาย นามว่ามาคัส และลูกสาวเรแกนที่หูหนวกมาตั้งแต่เกิด เรแกนได้มานั่งเล่นกับโบ ลูกชายคนเล็กของครอบครัวนี้ โบสนใจยานอวกาศเป็นอย่างมาก ซึ่งชั้นวางมันก็สูง เมื่อเขาจีบมันก็เกิดพลาดท่า ของเล่นกำลังจะตกลงมาบนพื้น หากเกิดเสียงกระแทกแล้วก็จะต้องเป็นอันตรายแน่ โชคดีที่เรแกนมารับได้ทัน เมื่อคุณพ่อลีที่ได้มาเห็น ก็ตักเตือนลูกชาย ว่าอย่าเล่นของเล่นนี้อีก ไม่งั้นมันจะเกิดเสียงดัง เดี๋ยวพ่อจะเอาฐานออก และวางเอาไว้ที่นี่นะ เอาล่ะ พวกเราออกเดินทางกันได้แล้ว ทั้งหมดสื่อสารกันด้วยภาษามือ แต่ทว่าเรแกนที่สงสารน้องก็หยิบเครื่องบินอวกาศให้กับน้อง โบที่ไม่รู้ภาษีภาษา ก็แอบหยิบถ่านไปตอนที่ทุกคนไม่ทันสังเกต และครอบครัวนี้ก็ได้เดินทางเพื่อหาที่ปักหลักต่อไป พวกเขาไม่สวมใส่รองเท้า เพราะว่าพะวงว่าจะเกิดเสียง แต่แล้วเหตุการณ์ที่เงียบสงบก็ได้เกิดวิกฤต เนื่องจากโบลูกคนเล็กได้แอบประกอบยาน และเปิดเล่นมัน เสียงดังจากเครื่องเล่น ได้กระตุ้นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แปลกประหลาดพุ่งเข้ามา ลีผู้เป็นพ่อก็รีบไปหาลูก เพื่อปิดของเล่นนั่น แต่ทว่าทุกอย่างมันก็สายไป เพราะว่าเจ้าเอเลี่ยนมันช่างเคลื่อนไหวเร็ว ลีไม่สามารถปกป้องลูกคนสุดท้องได้ เวลาล่วงเลยผ่านเป็นแรมปี พวกเขาได้ที่ปักหลัก มีบ้านมีไร่ข้าวโพด ทั้งสี่คนอยู่กันอย่างผาสุกและกำลังจะมีสมาชิกใหม่เพราะเอเวอรี่กำลังท้องแก่อยู่ ลีเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่มีอัจฉริยภาพในการประดิษฐ์อุปกรณ์ และเขาก็พยายามสื่อสารหาผู้รอดชีวิต และขอความช่วยเหลือจากคลื่นวิทยุทำมันอย่างนั้นทุกวันซ้ำไปซ้ำมา เพื่อหวังว่าจะมีทางออกให้กับครอบครัวเล็กๆของเขา ส่วนผู้เป็นแม่ก็จัดห้องเพียบพร้อม เพื่อรอต้อนรับลูกใหม่ลืมตาดูโลกในสักวันหนึ่ง เมื่อเวลาตกดึกไฟก็ถูกเปิดขึ้นมา เนื่องจากเอเลี่ยนจะมีประสาทสัมผัสเสียงที่ไว แต่ด้อยทางการมองเห็นการเปิดไฟเลยไม่ไปกระตุ้นพวกมัน และล่อให้พวกมันมาที่นี่ ครอบครัวของลีรวมโต๊ะรับประทานอาหารอย่างเงียบสงัดไม่มีใครพูดจา หรือทำเสียงดังใดๆทั้งสิ้น แต่ลูกน้อยสองคนก็ดันพลาด เนื่องจากระหว่างที่นั่งเล่นอยู่ ก็เกิดซุ่มซ่ามทำตะเกียงแตกจนเกิดเสียงดัง ลีรีบมาดับไฟ แต่เสียงแก้วที่ดังกลับเรียกพวกเอเลี่ยนออกมาพวกมันหลายล้อมไปทั่วบ้านทุกคนต่างยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัวและภาวนาให้ตัวเองปลอดภัยซึ่งสิ่งที่รับข่าวเคราะห์นั่นก็คือแรคคูนที่วิ่งเล่นอยู่ในสวนชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและทุกกิจกรรมต้องไร้เสียงเพราะเสียงเพลงเล็กน้อยก็จะเรียกพวกมันเข้ามาใกล้ลีที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้แต่แบกรับความเครียดแต่ก็ยังโชคดีที่มีคู่ชีวิตอย่างเอเวอรี่ที่อยู่เคียงข้างทำให้แต่ละวันของพวกเขาสามารถฟันฝ่าและอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ในวันต่อมาระหว่างที่ลีกำลังประดิษฐ์ของอยู่นั้นเอเวอรี่ก็ได้มาตรวจครรภ์ของตัวเองเธอมีทักษะพยาบาลอยู่พอสมควรส่วนเรแกนลูกสาวที่อยากรู้อยากเห็นก็อยากเข้าไปในห้องทำงานของพ่อแต่พ่อก็ตักเตือนว่าห้ามเข้าไปเด็ดขาดมันอันตรายพ่อห้ามแล้วใช่ไหมนานทำให้เรแกนงอนพ่อปะทะคารมภาษามืออยู่นานแต่พ่อก็ได้มอบเครื่องช่วยฟังให้กับเรแกนถึงแม้หลายครั้งหลายครามันจะไม่ได้ผลแต่พ่อก็พยายามสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้ลูกสามารถได้ยินเหมือนคนทั่วไปเรแกนที่ถูกพ่อคะยั้นคะยอก็ได้รับเครื่องช่วยฟังด้วยความไม่เต็มใจมากนักตัดภาพมาที่มาคัสซึ่งแม่ของเขากำลังสอนหนังสืออยู่และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องออกไปหาเสบียงซึ่งพ่อก็ได้ชวนมาคัสไปเป็นเพื่อนมาคัสเป็นเด็กที่มีแต่ความหวาดกลัวเขาเป็นคนขี้ขลาดตาขาวเพราะว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวงแต่พ่อก็ฝึกฝนให้เขามีความกล้าโดยพาเขาไปหาเสบียงในทุกๆวันเรแกนก็อยากไปกับพ่อด้วยแต่พ่อก็สั่งให้เธออยู่กับแม่คอยดูแลแม่ตอนพ่อไม่อยู่ในฐานะพี่คนโตเรแกนเลยต้องรับภาระนี้ไปซึ่งเธอก็ไม่ชอบใจเพราะเธอเป็นแค่เด็กเลยไม่เข้าใจจุดประสงค์ของพ่อแม่ทำให้เธอคิดอยู่เสมอว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันทำให้วันนั้นเธอคิดที่จะหนีออกไปจากบ้านไปหาที่สงบที่เธออยู่แล้วสบายใจตัดภาพมาที่ลีที่กำลังจับปลาอยู่กับมาคัสมาคัสเป็นเด็กที่หวาดกลัวขนาดปลาดิ้นจนเกิดเสียงดังเขาก็คิดจะวิ่งหนีพ่อก็บอกให้เขาใจเย็นเสียงแม่น้ำมันดังกว่าเสียงปลาเยอะไม่ต้องกังวลหรอกตัดภาพกลับมาที่บ้านเอเวอรี่ที่กำลังจัดของอยู่เธอก็ได้แบกของหนักขึ้นมาบนชั้นบนแต่กระสอบกลับไปเกี่ยวกับตะปูเข้าทำให้เธอล้มลงแต่ดีที่ยังพยุงตัวได้ทำให้ไม่เกิดเสียงโดยที่เธอเองก็ไม่รู้เลยว่าลูกสาวกำลังหนีไปตัดภาพมาที่มาคัสพ่อสอนเขาให้รู้จักความกล้าและตะโกนเสียงดังที่ใต้น้ำตกซึ่งมันก็เป็นเวลานานแล้วที่พวกเขาไม่ได้เปล่งเสียงออกมาจากลำคอลีพยายามสอนให้ลูกกล้าในฐานะผู้ชายเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องดูแลแม่และพี่ๆจำไว้นะลูกอย่ากลัวจนหัวหดผู้ชายต้องแมนๆเข้าไว้ ตัดภาพมาที่เรแกนที่หนีออกจากบ้านเธอไม่ได้หนีไปที่ไหนไกลเธอก็แค่มาเยี่ยมหลุมศพน้องชายที่เธอรักมากที่สุดและเอาของเล่นมาให้โดยเธอได้ตัดสายลำโพงและเปิดเครื่องวางไว้ที่หลุมของน้องด้วยความอาลัยตัดภาพมาที่มาคัสและพ่อระหว่างเดินทางกลับบ้านพวกเขาก็ได้เห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองภรรยาที่ถูกเจ้าเอเลี่ยนฆ่าชีวิตแววตาของคุณลุงคนนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและเขาก็ไม่คิดที่จะอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปเลยคิดจะปลิดชีวิตตัวเองโดยการให้เอเลี่ยนมาฆ่าลีก็พยายามห้ามปรามลุงแต่ลุงคนนั้นก็ไม่สนใจอะไรแล้วเขาตะโกนออกมาสุดเสียงลีก็รีบอุ้มลูกเพื่อออกห่างจากลุงเพราะว่าเจ้าเอเลี่ยนช่างเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาลุงที่แก่ชราก็ได้จากโลกนี้ไปลีและลูกก็ได้แต่ยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัวไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนไปไหนจนเวลาค่ำมืดดึกดื่นเอเวอรี่ที่อยู่เพียงลำพังก็เกิดเหตุร้ายเธอเจ็บท้องน้อยอย่างรุนแรงคาดว่าจะคลอดก่อนกำหนดเธอเลยตรงไปที่ชั้นล่างเพื่อจะส่งสัญญาณให้กับครอบครัวทำให้กรอบรูปในมือตกลงมากระแทกพื้นจนเกิดเสียงถึงแม้เธอจะเจ็บปวดมากแค่ไหนเธอก็ไม่ร้องเลยสักแอะและเธอก็ได้ทำการเปลี่ยนไฟจากสีส้มเป็นสีแดงเพื่อส่งสัญญาณให้คนโดยรอบรู้ว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วและจังหวะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของเจ้าเอเลี่ยนเธอเลยวางแผนไปหยิบนาฬิกาปลุกตั้งเวลาในส่วนของลีและลูกชายเมื่อกลับมาถึงบ้านก็เห็นสัญญาณไฟสีแดงก็รู้ทันทีว่าภรรยาตกอยู่ในอันตรายเลยดึงตรงกลับมาที่บ้านเอเวอรี่ก็พยายามซ่อนตัวที่มุมห้องเพราะว่าไม่อยากให้เอเลี่ยนเจอเข้าและนาฬิกาที่เธอได้ตั้งมันก็ได้ดังขึ้นมาหลอกล่อความสนใจของเอเลี่ยนเธอใช้จังหวะนั้นในการขึ้นมาชั้นบนแต่การหนีเสือก็เจอกับจระเข้เอเลี่ยนมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวตัดภาพมาที่ลีที่อยู่นอกบ้านเขาก็ได้สั่งการให้มาคัสไปจุดพลุนอกบ้านเพื่อหลอกล่อความสนใจมาคัสหวาดกลัวที่จะตอบรับภารกิจนี้แต่ก็ไม่มีทางเลือกเลยต้องจำใจไปเอเวอรี่เธอทนไม่ไหวแล้วเลยจะทำคลอดด้วยตัวเองขึ้นไปนั่งอยู่บนอ่างอาบน้ำเธอแบ่งลูกออกมากรีดร้องด้วยเสียงดังแต่โชคยังดีจังหวะนั้นพลุของมาคัสก็ได้ปะทุบนท้องฟ้าเอเลี่ยนเลยไม่ได้ยินเสียงเธอในส่วนของลีที่แบกปืนลูกซองออกมาจากโรงรถก็รีบไปหาตัวภรรยาเดินตามรอยเลือดบนพื้นด้วยความหวังว่าเธอยังปลอดภัยและก็ดีใจเมื่อได้รับรู้ว่าภรรยายังปลอดภัยรวมถึงลูกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาตัดภาพมาที่มาคัสที่กำลังเดินทางกลับบ้านเขาก็ได้ยินเสียงว่าเจ้าเอเลี่ยนกำลังคืบคลานอยู่ในไร่ด้วยความตกใจเขาก็ได้แต่วิ่งหนีใส่ตีนหมาเพื่อออกห่างมันแต่แล้วก็ไปชนเข้ากับล้อรถแทรกเตอร์ทำให้เขาสลบลงไป ตัดกลับมาที่ลีเขาได้อุ้มลูกและภรรยาเร่งฝีเท้าไปที่ห้องลับเก็บเสียงลูกน้อยของเขาร้องไห้อย่างหนักลีก็ได้สับตีนแตกและสามารถเข้าไปในห้องใต้ดินที่เก็บเสียงได้ทันลีรีบใส่เครื่องหายใจให้กับลูกก่อนที่จะปิดผนึกลงไปในกล่องเพื่อป้องกันลูกจากเอเลี่ยนหารู้ไหมว่าตอนนี้เรแกนกำลังตกอยู่ในอันตรายเนื่องจากเจ้าเอเลี่ยนนั้นกำลังคลืบคลานอยู่ข้างๆเธอแต่เรแกนที่หูหนวกกลับได้ยินเสียงแค่แผ่วเบาเธอเลยเร่งความถี่ของเครื่องช่วยฟังและความถี่นั้นทำให้เจ้าเอเลี่ยนเจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างมากเอเลี่ยนออกห่างตัวเธอทันทีเมื่อได้ฟังคลื่นความถี่ตัดภาพมาที่ลีและภรรยาทั้งคู่อยู่ในห้องใต้ดินที่เก็บเสียงอย่างปลอดภัยแต่ทว่าเอเวอรี่กลับเป็นห่วงลูกทั้งสองลีก็พยายามบอกกล่าวว่าลูกของเราต้องปลอดภัยพวกเขาทั้งคู่ต่างเก่งกาจทำให้อยู่รอดถึงวันนี้แต่สำหรับเอเวอรี่แล้วเธอกลับกังวลมากกว่านั้นเนื่องจากเธอเคยสูญเสียลูกไปแล้วคนหนึ่งและเธอก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองถ้าว่าวันนั้นเธออุ้มลูกเอาไว้เรื่องแบบนั้นคงไม่เกิดขึ้นและเธอก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกกับลูกทั้งสองเลยขอให้ลีไปปกป้องลูกนะตัดภาพมาที่เรแกนเธอได้สังเกตเห็นไฟฉายที่ส่องแสงอยู่ใจกลางไร่ข้าวโพดเลยตามไปดูและได้เจอกับมาคัสทั้งคู่ได้โอบกอดกันและตั้งสติไปหาที่พักที่ปลอดภัยคือยอดหอคอยของที่เก็บข้าวโพดและพยายามจุดไฟเพื่อให้พ่อมาเห็นในส่วนของลีที่ออกมาตามหาลูกก็ได้ไปมองที่กล้องวงจรปิดเพื่อมองหาว่าลูกอยู่ที่ไหนแต่ก็ยังไม่เห็นว่าลูกๆอยู่ที่ไหนเอเวอรี่ตื่นมาหลังจากที่เหนื่อยล้าจากการคลอดลูกเธอก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าห้องใต้ดินตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำเพราะว่าเจ้าเอเลี่ยนได้ทำลายท่อน้ำที่อยู่ด้านบนทำให้ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมและกล่องที่เก็บลูกกำลังจะจมน้ำเธอเลยเดินอย่างช้าๆเพื่อไปอุ้มลูกน้อยเจ้าเอเลี่ยนได้อยู่ต่อหน้าเธอแล้วเธอค่อยๆถอยหลังเพื่อออกห่างจากมันตัดภาพมาที่ลีเขาได้เจอร่องรอยของลูกในไร่ข้าวโพดเลยสะกดรอยไปตัดภาพมาที่มาคัสและเรแกนทั้งคู่กำลังถกเถียงกันว่าเมื่อไหร่พ่อจะมาหาเรแกนก็ตอบว่าพ่อไม่มาหาฉันหรอกพ่อมาหาเธอต่างหากเขารักเธอเขาไม่รักฉันมาคัสก็พยายามอธิบายว่าพ่อรักเธอมากแค่ไหนแต่สุดท้ายก็เกิดพลาดท่าตกลงไปในที่เก็บข้าวโพดเสียงเหล็กที่กระทบกันดังสนั่นทำให้ลีรู้ทันทีว่าลูกอยู่ที่ไหนรวมถึงเอเลี่ยนที่อยู่ในบ้านด้วยลีที่ได้เห็นว่าเจ้าเอเลี่ยนกำลังตรงดิ่งไปที่นั่นก็รีบหาวิธีเพื่อจะปกป้องลูกในส่วนมาคัสเขากำลังจะจมหลังจากที่ตกลงไปเรแกนผู้เป็นพี่สาวเลยกระโดดลงมาช่วยน้องทั้งคู่ได้ช่วยกันปีนป่ายขึ้นมาบนแผ่นเหล็กและสามารถรอดจากการจมลงไปในกองข้าวโพดได้แต่ทว่าเจ้าเอเลี่ยนมันได้คืบคลานมาหาพวกเขาแล้วสองพี่น้องเลยต้องโดดลงไปในกองข้าวโพดและใช้แผ่นเหล็กเป็นเกราะป้องกันเจ้าเอเลี่ยนก็ได้โจมตีอย่างไม่ยั้งเรแกนได้ใช้ไหวพริบของเธอเร่งความถี่เครื่องช่วยฟังจนสามารถไล่เอเลี่ยนตัวนั้นออกไปได้ สองพี่น้องใช้ทางออกที่เจ้าเอเลี่ยนได้เจาะเอาไว้ออกมาหาพ่อได้อย่างปลอดภัยแต่เจ้าเอเลี่ยนตัวร้ายมันก็ยังคงอยู่ใกล้ๆพ่อเลยบอกให้ลูกทั้งสองไปหลบอยู่ในรถส่วนตนก็หาอาวุธที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าตัวร้ายแต่ลีก็โดนมันซัดอย่างจังมาคัสที่เห็นภาพนั้นก็ตะโกนหาพ่อทำให้เอเลี่ยนเปลี่ยนการโจมตีไปถล่มรถที่สองพี่น้องกำลังหลบภัยเรแกนเปิดเครื่องเสียงความถี่เพื่อตอบโต้มันเมื่อเห็นว่าทุกอย่างสงบลงเธอก็ปิดมันแต่ทว่าเจ้าเอเลี่ยนยังไม่หนีไปไหนมันเลยลงมือทำการโจมตีต่อมาคัสที่ฟื้นคืนสติเห็นลูกกำลังโดนทำร้ายเขาได้คิดติดตรองและตะโกนออกมาอย่างดังเพื่อหลอกล่อเจ้าเอเลี่ยนนั้นและเอเลี่ยนก็ได้ฆ่าชีวิตเข้าไปสองพี่น้องใช้จังหวะนั้นในการกลับเข้าบ้านเอเวอรี่ที่เห็นทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดก็รีบไปรับลูกและมาหลบภัยณห้องทำงานของลีเรแกนที่ได้เห็นห้องทำงานของพ่อที่เต็มไปด้วยเครื่องช่วยฟังเธอก็ซาบซึ้งใจที่พ่อทำเพื่อเธอมากขนาดนี้และเธอก็ได้เข้าใจเสียทีว่าพ่อรักเธอมากแค่ไหนขณะยอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเธอเธอแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ที่ได้เห็นเครื่องช่วยฟังที่พ่อพยายามสรรสร้างแต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาร้องไห้เนื่องจากเอเลี่ยนได้มาถึงที่นี่แล้วเอเวอรี่เล็งปืนไปที่มันเรแกนนึกขึ้นได้ว่ามีเครื่องช่วยฟังอยู่เธอเลยเปิดความถี่จนขีดสุดเอเลี่ยนเจ็บปวดเมื่อได้รับฟังเสียงนั่นแต่นั่นยังไม่พอเรแกนนำเครื่องช่วยฟังไปจ่อที่ไมค์เพื่อขยายเสียงทำให้เอเลี่ยนเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นจนมันแทบจะขยับไม่ไหวเอเวอรี่ใช้จังหวะนั้นในการลั่นไกแต่เสียงปืนที่ดังสนั่นกลับหลอกล่อเอเลี่ยนมากมายตรงดิ่งมาที่นี่เอเวอรี่เห็นพวกมันผ่านกล้องวงจรปิดเลยหันไปส่งซิกให้กับเรแกนเรแกนก็ได้เตรียมลำโพงเพื่อต้อนรับแขกและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย